สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้นะครับ วันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีทีเด็ดฟุตบอล สี่ คู่อีกเช่นเคยนะครับผม ก็อยู่กับดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับ ที่คู่แรกนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับสเปอร์ครับ คู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ดนะฮะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ที่สามบาเลนเซียครับเซบีย่า คู่สุดท้ายอินเตอร์มิลานเจอกับเอมโปลี ก่อนอื่นนะครับมาดูผลเมื่อวานนะฮะคู่เบอร์ลี่กับวัตฟอร์ดคู่นี้เลื่อนนะครับผม คู่ที่สองนะครับเราลองไบรตันนะฮะคู่นี้ก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็กินเต็มนะครับผมคู่ที่สามนะครับเรอัลเบติสกับอาราเบสนะครับคู่ที่เราต่อเรอัลเบติสนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับถล่มไปถึง สี่ศูนย์ นะฮะคู่นี้ก็กินเต็มอีกเช่นกันครับและคู่สุดท้ายนะฮะยูเวนตุสกับซัมโดเรียคู่นี้เราลองซัมโดเรียนะครับแต่ว่าทางฝั่งยูเวนตุสเนี่ยถล่มไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ก็เสียเต็มไปนะครับก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับได้สองเสียหนึ่งไม่เสียหายนะครับโอเคครับเรามาลุยที่วันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ที่คู่แรกนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเตะในเวลาตีสองครึ่งทางฝั่งเลสเตอร์นะฮะอยู่ในอันดับสิบนะครับส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยอยู่ในอันดับที่หกในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับล่าสุดเป็นทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ไปเยือนแล้วชนะไป สี่ต่อสอง นะฮะส่วนก่อนหน้านั้นเป็นเลสเตอร์นะครับที่ไปเยือนชนะ สองศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านชนะไป สามศูนย์ ก็ดูแล้วนะครับในการเจอกันเนี่ยทางฝั่งสเปอร์เนี่ยดูดีกว่านะครับสถิติของเลสเตอร์ที่ผ่านมานะฮะสองนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งชนะรวดทั้งสองนัดเลยนะครับไปชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับชนะวัตฟอร์ด สี่หนึ่ง ซึ่งถือว่าช่วงนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับเลสเตอร์แล้วก็การเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับห้านัดที่ผ่านมาในการเล่นในบ้านนะครับชนะรวดนะครับผมส่วนทางฝั่งสเปอร์นะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปแพ้กับเชลซีมานะครับผมก็โดนคาบ้านไป หนึ่งศูนย์ นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปชนะมอร์แคมป์ สามหนึ่ง และก่อนหน้านั้นก็แพ้เชลซีอีกนะครับในลีกคัพนะครับผมแต่ว่าที่เหลือนะฮะทำได้ค่อนข้างดีนะครับเก็บชัยชนะได้หลายนัดเลยนะครับก็มาสะดุดแค่นัดที่เจอกับเชลซีแหละครับที่เหลือก็ทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าการเล่นทีมเยือนเนี่ยไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับวันนี้ราคาบอลเปิดมาที่ทางฝั่งสเปอร์นะฮะต่อปปครับก็ในราคานี้ทางฝั่งเลสเตอร์นะฮะทำเงินไปถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวครับแล้วก็เสียไปหนึ่งส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะทำเงินไปหนึ่งเสียไปสี่นะครับมาดูสภาพนักเตะนะครับทางฝั่งเลสเตอร์นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับผมที่หมดสิทธิ์ลงเล่นเลยนะครับมีเวสลีย์โฟฟาน่านะครับริคาโดเปเรล่าไลอันเบอร์ทานเจมี่วาร์ดี้นะครับจอห์นนี่อีแวนและก็กัสตานนะครับที่รอเช็คฟิตเป็นซูมาเล่นะครับผมแล้วก็มีบินไปทีมชาติอีกสี่คนก็วันนี้เสียขุมกำลังไปหลายคนเลยนะฮะทางฝั่งของเลสเตอร์แล้วก็ทางฝั่งของสเปอร์นะครับก็ที่หมดสิทธิ์ลงน่าจะเป็นซอนฮึงมินนะครับมีรอเช็คฟิตสี่คนนะครับไดเออร์โรเมโลนะครับแบ็กไวและก็เลกิลอนนะครับผมก็ดูจากสภาพนักเตะแล้วเนี่ยเป็นทางฝั่งสเปอร์นะฮะที่อาจจะดูดีกว่าในการเลือกใช้นักเตะนะครับผมแต่ว่ารายชื่อที่ลงสนามของทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับหน้าเป้าดาก้านะฮะกลางรุกมีฮาวิบานนะครับเมดิสันแล้วก็ลุกแมนกลางรับมีตีลมันนะครับดิวเบอรี่ฮอลคู่เซนเตอร์เวสเตอร์การ์ดครับโซยอนกุ๊กแล้วก็แบ็กเป็นลุกโทมัสแล้วก็ออไบตันครับผู้รักษาประตูเป็นชไมเคิลก็โอเคอยู่นะฮะแต่ไม่ฟูลนะครับผมส่วนทางสเปอร์นะครับหน้าเป้าแฮร์รี่เคนครับตัวเก่ง กลางลุกโมล่าเซลโซนะครับแดนกลางมีฮอยเบิร์กนะฮะสกิปริมเส้นเป็นเอเมอร์สันนะครับหรือว่าโรยอลนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นเซเซยงนะครับแผงหลังนะฮะสามเซนเตอร์ครับซานเชสไดเออร์เดวีผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยลิตนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมก็มองว่าค่อนข้างสูสีนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านเองเลสเตอร์นะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยช่วงนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปส่องในการเล่นในบ้านของทางเลสเตอร์เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมชนะติดต่อกันไปแล้วห้านัดนะครับแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยยิงแบบถล่มด้วยนะครับแต่ว่าจะมาเสียทางด้านของผู้เล่นนะฮะผู้เล่นอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่วันนี้ส่วนทางสเปอร์นะฮะเกมเยือนในช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยหวือหวาอะไรเท่าไหร่ครับในหลายๆนัดยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับก็มีนักเตะหลายๆคนของสเปอร์เนี่ยที่รอเช็คฟิตเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วน่าจะดูดีกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านครับผมก็เกมนี้ผมมองว่าทางสเปอร์เนี่ยมีโอกาสบุกมาชนะได้สูงนะครับแล้วก็ต่อที่ครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับถ้าได้สักหนึ่งลูกก็สวยแล้วครับดังนั้นเกมนี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนท็อตแฮมฮอตสเปอร์ครับผม มาที่คู่ที่สองนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้เตะในเวลาตีสามนะครับก็ทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบสี่ครับแมนยูอยู่ในอันดับเจ็ดในการเจอกันนะครับมีเจอหนึ่งครั้งนะฮะเป็นทางด้านของแมนยูเปิดบ้านเสมอไป สองสอง นะครับฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพิ่งแพ้ติดต่อกันมาสองนัดนะฮะให้กับลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันก็แต่ละนัดก็โดนถล่มนะฮะ สามศูนย์ สี่หนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นนะครับสามารถเปิดบ้านเฉือนชนะแอสตันวิลล่าได้ สองหนึ่ง นะฮะก็น่าสนใจอยู่ครับฟอร์มโดยรวมในการเล่นในบ้านก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับพอใช้ได้ครับห้านัดที่ผ่านมาในการเล่นในบ้านนะฮะชนะไปสามแพ้ไปสองก็ยังพอดูได้อยู่ครับส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับล่าสุดไปเสมอกับแอสตันวิลล่ามาสองต่อสองครับเพราะเกมนี้น่าเสียดายนะฮะเพราะว่าแมนยูเนี่ยนำเขาไปก่อนนะครับ สองศูนย์ แล้วก็มาโดนในช่วงท้ายๆนะฮะติดต่อกันสองลูกเลยเกมนี้ก็น่าจะขัดใจนะฮะทางสาวกของทางฝั่งแมนยูก่อนหน้านั้นชนะแอสตันวิลล่านะครับผมแพ้วูฟชนะเบอร์ลีก็ถือว่าฟอร์มช่วงนี้ทางแมนยูเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความแน่นอนเนี่ยผมว่าน่าจะคาดเดาได้ยากพอสมควรครับวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางแมนยูต่อครึ่งควบลูกครับราคานี้แมนยูทำเงินได้ดีนะฮะทำเงินไปถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวแล้วก็ทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำเงินไปสองเสียไปสามสภาพนักเตะของคู่นี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านมีเจ็บสองคนนะฮะเดวิดไลย่ากับชาลีกูดแล้วก็โอนเยก้าเนี่ยบินไปรับใช้ทีมชาตินะครับส่วนทางแมนยูนะครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะผมทางพอป็อกบาเนี่ยก็กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับแล้วก็อีกสองคนก็ยังไม่พร้อมลงเหมือนกันนะฮะทางด้านของมาซิยาวกับปานบิซาก้าและมีผู้เล่นสามคนนะครับที่รายงานว่ายังต้องรอเช็คฟิตนะครับผมเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับลินการ์ดแรดฟอร์ดนะฮะส่วนไบยี่นะครับบินไปรับใช้ชาติครับก็โดยรวมแล้วสภาพนักเตะของทั้งสองทีมนะครับตัวหลักส่วนใหญ่ได้ลงพร้อมกันดีครับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับมีเอมิโมนะครับโทนี่นะฮะนอร์การ์ดเจนเซนเจเน็ตนะครับคาโนสฮะโลเออร์สเลฟแผงหลังมีพี่นอกนะครับเจนสันแล้วก็เอเยอร์นะครับผู้รักษาประตูเป็นเฟอร์นันเดสส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับหน้าเป้าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสามกลางลุกนะฮะเฟอร์นันเดสซานโชนะครับอีลังกากลางตัวรับนะครับแม็กโทมิเนกับเฟร็ดนะครับผมในแผงหลังนะฮะคู่เซนเตอร์นะครับวาลานครับกับแม็กไวแล้วก็ทางริมเส้นเนี่ยเป็นดัลโลนะฮะกับทางด้านของลุคชอ ผู้รักษาประตูเป็นเดเกอาครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าทางเจ้าบ้านนะครับฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะในช่วงนี้ถ้ามองจากโดยรวมนะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูเนี่ยก็พอดูได้ครับแต่ไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะฮะก็มีเหตุประหลาดใจให้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับราคาบอลวันนี้ก็ทางแมนยูเนี่ยก็เป็นแมนยูต่อที่ครึ่งครบลูกในราคานี้ที่ดูเมื่อกี้ก็แมนยูทำเงินได้ค่อนข้างดีนะครับในราคานี้แต่เกมนี้ผมมองว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยน่าจะยันไว้ได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามาได้ด้วยนะฮะสองต่อหนึ่งและเหมือนว่าผู้เล่นหลายๆคนของแมนยูนะครับเหมือนว่าต้องรอเช็คฟิตด้วยนะฮะก็อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่เกมนี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดครับน่าจะมีโอกาสยันเสมอได้สูงนะฮะมาในคู่ที่สามนะครับบาเลนเซียเจอกับเซบีย่าครับทางฝั่งบาเลนเซียเนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบของตารางนะครับส่วนเซบีย่าอยู่ในอันดับสองคู่นี้เคยเจอกันล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งเซบีย่านะฮะเปิดบ้านชนะไป สามหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ ก็ดูแล้วนะครับห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งเซบีย่านะฮะชนะได้ทั้งหมดนะครับฟอร์มในช่วงนี้ของเซบีย่าก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีสะดุดแค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับที่ไปเจอกับจ่าฝูงเรอัลมาดริดแต่ก็นัดที่เปิดบ้านแพ้กับเอสปันยอนนะครับก็เกมนั้นเหลือสิบคนด้วยนะครับผมส่วนทางฝั่งเซบีย่านะครับช่วงนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับฟอร์มทั้งการเล่นเหย้าแล้วก็การเล่นเยือนนะครับถือว่าทำได้ดีครับราคาบอลคู่นี้เปิดมาที่เซบีย่าต่อปอปอนะครับผมก็น่าจะสมน้ำสมเนื้อครับคู่นี้มาดูสภาพนักเตะของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านบาเลนเซียนะฮะมีเจ็บสองคนครับมีพอลิสต้านะครับแล้วก็โซเลอร์มีลอเช็คฟิตห้านะครับดานิเอลวัสนะครับคอสตาโกเมสนะครับฟอร์เกียแล้วก็ลาโตและมีการติดโควิดสองคนนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซบีย่านะครับมีผู้เล่นหมดสิทธิ์ลงเล่นสามคนนะฮะลาเมล่านาวาสแล้วก็ซูโซครับมีลอเชฟิตสองนะฮะเป็นเดลานี่กับเลกิกแล้วก็มีผู้เล่นบินไปรับใช้ทีมชาติสองคนครับก็ดูจากรายชื่อนักเตะแล้วเนี่ยสภาพนักเตะของทั้งสองทีมนะครับถือว่าสมบูรณ์ดีครับตัวหลักส่วนใหญ่หลายๆคนนะครับได้ลงสนามนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ฟอร์มทั้งคู่เนี่ยถือว่าดีพอๆกันนะครับแต่ว่าสถิติในการเจอกันเนี่ยทางฝั่งเซบีย่าเนี่ยค่อนข้างข่มครับห้านัดที่เจอกันหลังสุดเนี่ยก็ชนะไปได้ทั้งหมดวันนี้ก็มองว่าโอกาสที่เซบีย่าจะชนะนะฮะก็มีโอกาสสูงมากๆครับ ก็ดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยน่าจะไว้ใจได้อยู่ก็เกมนี้ไม่คิดอะไรมากนะครับขอไปทางเซบีย่าครับผม มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับอินเตอร์มิลานเจอกับเอมโปลีครับทางฝั่งอินเตอร์มิลานอยู่ในอันดับจ่าฝูงนะฮะแล้วก็เอมโปลีอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานบุกไปชนะ สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ก็จากที่ดูแล้วนะครับสิบนัดที่เจอกันเนี่ยทางฝั่งเอมโปลีไม่เคยเอาชนะทางด้านของอินเตอร์มิลานได้เลยนะครับฟอร์มในช่วงนี้ของอินเตอร์มิลานนะฮะ ล่าสุดไปเสมออตาลันตานะครับเสมอยูเวนตุสแล้วก็ที่เหลือเนี่ยชนะได้เกือบทั้งหมดนะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยโหดจัดๆนะครับผมยิ่งการเล่นในบ้านนะฮะก็แข็งแกร่งมากๆครับสิบนัดยังไม่แพ้ให้กับใครเลย แล้วก็ทางฝั่งเอมโปลีนะฮะล่าสุดไปเสมอ เอ ซี เวนิส หนึ่งหนึ่ง นะครับแพ้ซัสซาโลหนึ่งต่อห้าถือว่าฟอร์มในช่วงหลังนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเอมโปลีแต่โดยรวมแล้วการเล่นทีมเยือนถือว่าดีอยู่ครับก็ราคาบอลวันนี้เปิดที่อินเตอร์มิลานต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับผมก็ราคานี้ทำเงินไปสี่ครั้งนะครับเสียไปหนึ่งส่วนฝั่งเอมโปลีทำเงินไปสามเสียไปสองนะครับส่วนตัวก็มองว่าอาจจะสูงไปหน่อยนะครับเพราะว่าทางฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยก็พลาดในการทำเงินมาแล้วสี่ครั้งด้วยนะครับและก็ในการเจอกันกับเอมโปลีเนี่ยทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับ ในช่วงหลังนี้นะฮะทำสกอร์ไม่ค่อยห่างเท่าไหร่ด้วยครับแล้วก็ในช่วงหลังนี้ทางฝั่งเอมโปลีเนี่ยเป็นทีมที่ยันเสมอได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะเกมนี้ผมขอไปบอลรองนะครับขอเชียร์ทีมเยือนเอมโปลีครับผมก็น่าจะยันไว้ได้เลยครับถ้าให้แย่สุดอาจจะแพ้หนึ่งลูกนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสี่คู่ในวันนี้นะครับผมก็คิดเห็นยังไงกันบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้ครับสรุปอีกหนึ่งรอบนะฮะคู่แรกนะครับไปทางสเปอร์ครับคู่ที่สองนะฮะไปเบรนท์ฟอร์ดคู่ที่สามนะครับต่อเซบีย่าครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับขอลองไปทางฝั่งเอมโปลีครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มารับชมรับฟังนะครับเห็นด้วยหรือว่าถูกใจหรือว่าขัดใจยังไงก็ก็ลองแนะนำเข้ามาได้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะฮะเป็นกำลังใจนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ